สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมทุเรียนของผมตายแล้วครับ หมด หมดแรงเลยครับ ทุเรียนตายมูซันคิงครับ ต้นนี้สาเหตุของการตายก็เกิดจากรากเน่าครับ
รากเน่า
ครับ น้ำแฉะรากเน่า
น้ำขังใช่ไหมคะพี่นัท
ครับ น้ำเยอะรากเน่าโคนเน่า นี่ครับ
ไม่มีโอกาสจะฟื้นคืนแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมเน่า เน่าหมดเลย ตอนเมื่อฝนที่ผ่านมาต้น ต้นฝน ครับเขาเน่าแบบนี้แล้วไม่รอดแล้วครับ เดี๋ยวเราลองวัดค่า พี เอช ดินดูนะครับตรงนี้ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ มันถึง มันถึงเน่าตาย
เดี๋ยวมาวัดกันเลยนะคะว่าค่า พี เอช อยู่ที่เท่าไหร่ ข้อควรระวัง ก็หลายๆครั้งที่พี่นัทเคยบอกว่าเขาชอบน้ำแต่เขาไม่ชอบแฉะเนาะ
ใช่ครับ ครับ ค่า พี เอช อยู่ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ตรงเนี้ยน่าจะเกิดจากน้ำ น้ำแช่น้ำขังเมื่อ เมื่อตอนที่ ฝนตกที่ผ่านมานะครับ วิธีการแก้ไขของเจ้าโรครากเน่าโคนเน่าตัวนี้นะครับ ก็ใช้ยาตัวนี้ได้นะครับ เจ้าเมทาแล็กซิลเนี่ยครับ
มีทาแล็กซิลนะคะ
ครับ ผสมน้ำราดนะครับ ใช้ ห้าสิบซีซี ห้าสิบกรัมนะครับ ถึงร้อยกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ผสมน้ำราดให้ทั่วโคกเลยครับ เรารู้ว่าถ้าเขาเป็นเห็นที่แรก แต่ตอนที่แรกที่เขาเริ่มเป็น อันนี้เราไม่ได้มาดูครับไม่เห็นปล่อยให้หญ้าขึ้นรกโคนแบบนี้ด้วยครับเนี่ยครับ
ค่ะ
หญ้าเนี่ยตรงโคนเนี่ยควรจะตัดออกไม่ควรให้ปล่อยรกแบบนี้ครับ หญ้าเนี่ยตรงโคนควรเอาออก แต่ว่าบริเวณนี้ควรตัดให้สั้น หรือ พ่นยากำจัดหญ้าก็ได้ เพื่อไม่ให้เขาสะสมความชื้นมากเกินไปสำหรับทุเรียนที่โตแล้วนะครับ เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ
ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ
ใช่ตัวนี้เป็นอาร์ อี เอ นะครับ
อาร์
ชื่อชื่อสามัญเขาคือ
ดี เอทค่ะ
ฟอสอีทิลอลูมิเนียม นะครับ
ค่ะ
ครับ ตัวนี้จะสามารถเป็นยาที่เคลื่อนย้ายได้ครับ ขึ้นลำต้นอะไรได้ ฉีดลำต้นได้นะครับ ส่วนยาตัวนี้เป็นรักษาละทางดินข้างล่างเลยนะครับ อันนี้เขาจะเคลื่อนย้ายไม่ได้ ไปตามท่อน้ำเลี้ยงไม่ได้นะครับ ครับ สองตัวนี้ครับใช้คู่กันเลยก็ได้นะครับห่างกันเจ็ดวันครับ
ใช้คู่ ค่ะ
หรือจะผสมกันใช้ก็ได้นะครับ อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าต้องแก้ก่อนที่น้องจะเสียชีวิต
ใช่ครับ เรามาเห็นที่แรกนะครับอาการเขามีใบเขาจะนิ่งครับ
ค่ะ
ยอดเขาจะไม่เดิน ใบเขาจะเริ่มหล่นนิดๆนี่คือเริ่มจะอาการไม่ดีแล้วครับ ให้ทำการผสมน้ำแล้วราดบริเวณทรงพุ่มให้ทั่วเลยครับ แค่นี้ก็จะช่วยได้ครับ
พี่นัทคะอย่างหญ้าแบบรกๆแบบนี้เราสามารถถอนได้ไหมหรือว่าต้องตัด
คือควรควรควรจะตัดครับเนี่ยถ้าเราถอนปุ๊บเนี่ยมันจะมีรากทุเรียนมันจะขาดครับ
อย่างเดียว ค่ะ
เราควรตัด
ค่ะ
แต่ถ้าต้นทุเรียนที่เอ่อหญ้ายังไม่โตมากนะครับ เราสามารถถอนได้หญ้าเล็กๆครับเขาจะ
คือรากยังไปไม่ไกล
ราก ใช่ใช่รากรากทุเรียนเขายัง
ค่ะ
ยังยังไม่รากหญ้ายังไม่ไปเกาะรากทุเรียนเขายังสามารถถอนได้ แต่ถ้าขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ย เราไม่ควรปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ฝนชุกๆเนี่ย อ่า ทุเรียนโอกาสที่เกิดรากเน่าโคนเน่ามี
มีนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยเราควรจะตัด ตัดออกให้เกลี้ยง แต่ ไม่ไม่ไม่ได้ว่าไปถากออกนะครับ ตัดออกให้เกลี้ยงให้แดดส่องถึง เดี๋ยวผมจะดูว่าจะพาไปดูนะครับว่า เราตัดหญ้าออกให้เกลี้ยง แล้วแดดส่องถึงเป็นยังไง เดี๋ยวไปทางด้านล่างครับ
ทำให้โปร่งๆโล่งๆนะคะ
ครับ ครับมาถึงตรงนี้ก็ผมจะพามาดูต้นทุเรียน ต้นที่เราปลูกเก็บผลผลิตนะครับ แปลงของเรา อันนี้หลังจากเราเก็บผลผลิตเราได้แต่งกิ่งมาแล้วนะครับ มาประมาณหนึ่งเดือน เราก็ทำการตัดหญ้าตั้งแต่ เก็บผลผลิตมานะครับ เดือนครึ่ง ไม่เคยได้ตัดหญ้าเลยหญ้าจะรกมากนะครับ เราก็ตัดแบบนี้ครับ โคนแล้วก็ตัดให้สั้นแบบนี้นะครับ อันนี้ตัดมาแล้วประมาณน่าจะแปดวันนะ ก็เริ่มหญ้าเริ่มตายครับ ก็ตัดเด็กตัดเกลี้ยงบ้างไม่เกลี้ยงบ้างนะครับ ส่วนบริเวณด้านนอกเนี่ยครับ สามารถตัดให้ต่ำกว่านี้ก็ได้ หรือประมาณนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราตัดซ้ำอีกทีแต่ไม่ให้ยาวมาก ลำต้นเราก็แต่งให้โปร่งเลยนะครับ ถ้าเราตัดเสร็จแล้วมีความชื้นแฉะ ตรงนี้เราก็ทำการราดยาป้องกันกำจัดเชื้อราได้นะครับหนึ่งรอบ
สิ่งที่ที่ต้องระวังอย่าทำให้เป็นแอ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่าทำให้เป็นแอ่ง อันนี้ก็ยังนูนอยู่นะครับเริ่มจะมีแอ่งบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเติมดินเข้าไปนะครับ
เติมดินเข้าไปได้
อันนี้ตั้งแต่ปลูกมา อันนี้เข้าสี่ปีละ เดี๋ยวเราจะทำการเติมดินปีนี้นะครับ
สี่ปี
ส่วนยอดต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ได้ตัดนี่ครับ ต้นนี้เริ่มตัดยอดแล้วนะครับ อยู่ที่ห้าเมตรครับ เราจะให้เขาแตกพุ่มออกกว้างๆ ไม่ให้สูงมากครับ เพราะแถวนี้ลมแรงนะครับ ปีนี้เราคาดว่าฝนน่าจะไม่ชุกเกินไปนะครับ ไม่มาก เราไม่ได้ไม่ได้กวาดหญ้าออกให้หมดนะครับ เราจะเอาไว้ด้านนอกนี่คุมดินอยู่ครับ
เพื่อให้ยังคงความชุ่มชื้นให้กับต้นทุเรียนนะคะ
ครับ อันนี้เราก็เลือกตัดแต่งกิ่งแล้ว เราจะเหลือไว้แต่กิ่งโตๆครับ อันนี้ ครับ แต่ต้นนี้มันเหลือสองยอดครับ ปกติต้องเอาไว้ยอดเดียวนะครับ อันนี้ลูกน้องไม่กล้าแต่ง ต้องตัดให้เหลืออันเดียวครับ
ตัดทิ้งได้เลยใช่ไหมคะพี่นัท
ตัดทิ้งได้เลยครับ อันนึง ถ้าเราไม่ตัดอนาคตต่อไปต้นเขาอาจจะฉีกได้ครับ
เอาไว้แค่หนึ่งยอดนะคะ
ครับ กิ่งนี้ มีเอาไว้ลูกครับ ยังสามารถไว้ได้นะครับ แต่เขาจะอยู่ต่ำไปนิดนึง แต่ลูกเวลาเป็นเขาจะอยู่ประมาณแถวนี้ เราจะไม่เอาโคนต้น อันนี้ก็อยู่จากห่างจากพื้นประมาณเก้าสิบเซนแล้ว ยังไว้ได้อยู่ครับ
ปีหน้าก็คือให้ผลผลิต
ปีหน้าเดี๋ยวผลผลิตแล้วเราก็ตัดทิ้งไป
ค่ะ
ครับผม จากที่เราเคยมาถ่ายกันคลิปแรกก็เมื่อประมาณปีครึ่งมาแล้วนะ คลิปแรก มาถึงวันนี้มีความรู้สึกว่าต้นมันเปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
เปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าใครติดตามแบบตั้งแต่ อี พี แรกมาประมาณปีครึ่งแล้วเนาะพี่นัทเนาะ
ครับ ใช่ อันนี้จะตกอายุถึงวันนี้ก็เป็นระยะเวลาเวลาสี่ปีกับสองเดือนนะครับ
สี่ปีสองเดือนนะคะ
ครับเพราะต้นทุเรียนเราเนี่ยปลูกเมื่อเดือน พฤษภา
แปลงนี้ก็จะเน้นเป็นพันธุ์หมอนทอง
ครับ เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ ตัวนี้ ระยะปลูกอยู่ที่ประมาณเจ็ดคูณแปดเมตรนะครับ
ระยะห่างคือ เจ็ดคูณแปด
ครับ
เมตรนะคะ
อันนี้ยังมีอยู่บางส่วนนะครับ อันนี้ยังแต่งกิ่งไม่เสร็จเลยครับปีนี้ ทำไม่ทันครับมันไปยุ่งกับกิ่งพันธุ์อยู่ครับเนี่ยยังรกทึบอยู่นะครับ หลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วครับเนี่ยต้นนี้ประมาณยี่สิบห้าลูก ยังไม่ได้แต่งกิ่ง แต่ถ้าต้นเขาสมบูรณ์ดีนะครับเนี่ยเขาไม่โทรมเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาวัดค่า พี เอช ดูนะครับ ว่าอันเนี้ยหลังจากเก็บผลผลิตไปแล้ว เราหว่าน เก้าสามสาม ไปแล้วหนึ่งรอบ ต้นนี้หว่านไปประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ ครับ ยังไม่ได้หว่านเพิ่มเลย ใบอ่อนก็ใบชุดใหม่ก็ยังเหมือนมา ยังไม่มาด้วยนะครับ
ค่ะ
มานิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูค่า พี เอช กันนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ว่างๆจะรีบมาหาเวลาตัดแต่งกิ่งให้ไวนะครับ ตอนนี้ไม่ว่างเลยครับ ผลผลิตปีหน้าตรงนี้จะออกช้ากว่าเพื่อนละ
ถ้าเราตัดไว
เราตัดไวได้ใบไวก็จะทำให้ผลผลิตเราได้แก่ไว
ค่ะ
ครับ
ถ้าตัดช้าก็จะล่าช้าออกไปอีก
ใช่ตัดช้าเราได้ใบช้า การออกดอกก็จะช้า หรือว่าเราต้องมาทำสองใบครับ เราจะไม่ได้สามใบนะ
ค่ะ
อันนี้ดูเหมือนยังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ เนี่ย
ต้นถือว่ายังสมบูรณ์
ต้น ครับ เพราะว่าเราแต่งกิ่งไม่ทันเลยหว่านปุ๋ยไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวมาแต่งทีหลังเอา
เดี๋ยวมาดูค่า พี เอชกัน
ครับค่า พี เอช ตรงนี้ตกครับ ค่า พี เอช อยู่แค่ ห้าจุดห้าจุดห้า ห้าจุดสี่ เองครับ
ห้าจุดห้า ห้าจุดสี่
ครับ ถ้าได้ประมาณหกนี่ หก หกนิดๆกำลังสวยเลยครับ
แบบนี้แก้ยังไงนะคะพี่นัท
ครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเอาอ่าพวกยิปซัมหรือโดโลไมต์มาหว่านช่วยนะครับ
ค่ะ
เพื่อปรับสภาพดิน
เติมเสริมอาหาร
ใช่
สารอาหารนะคะ ไม่ใช่เสริมอาหาร
ใช่ ใช่ครับ
เติมสารอาหารเข้าไปนะคะ
ครับ นี่ครับ ลองดู ลองดูสภาพต้นโดยรวมครับ สมบูรณ์ดีอยู่ครับ
แปลงนี้ก็คือแปลงที่ทำเพื่อ
ใช่ แปลงที่เอาผลผลิต
ผลผลิตนะคะ
ครับ เมื่อปีที่แล้วนะ ให้ผลผลิตเป็นปีแรก
ถือว่าโอเคไหมคะพี่นัท
ครับ ถือว่าฟื้นต้นก็โอเคแล้วครับ ต้นสมบูรณ์ดีอยู่ครับ แต่ยังไม่ค่อยได้แต่งกิ่งเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็ อ่า นี่ครับ ต้นที่เป็นลูกครับ ที่เราดูที่เราตัดลูกกันไปที่ ยี่สิบแปด ลูกครับต้นนี้
ลูกเยอะๆ
ครับ
ดกมากต้นนี้
ครับ ยี่สิบแปด ตอนแรกมีสามสิบสี่ แล้วตัดทิ้งไปเหลือ ยี่สิบแปด ดูครับ ต้นแป๊บเดียวฟื้นเข้ามาแล้วครับ
ต้นคือแบบว่า โอ้โห
ครับ ตอนแรกโทรมๆอยู่
สมบูรณ์มาก
เนี่ยครับ ข้างในก็แตกกิ่งแตกอะไรดีแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้แต่งกิ่งเหมือนเดิม แต่งไปแค่เล็กน้อยครับ นิดๆหน่อยๆเท่ากันหมดเลยครับ
คือในแปลงนี้อายุเท่ากันหมดเลยเนาะ
สี่ปีกับสองเดือนครับ
แบบนี้คือปลูกเสริมเหรอคะพี่นัท
อันนี้ผมปลูกไว้ล้อมขายนะครับ เจ้านี้เจ้าพวงมณีไง
อ๋อ
เมื่อก่อนที่มันว่างครับ มันห่างกัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ปีนี้จะล้อมออกแล้วครับ เดี๋ยวปีนี้ใครสนใจสั่งได้นะ ต้นนี้พวงมณี
ล้อมขายได้นะคะพวงมณีนะคะ
ครับผม อันนี้จะผมจะพามาดูต้นที่ปลูกไว้เมื่อเดือนมิถุนาวันที่สองเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถึงตอนนี้ก็ครบหนึ่งปี เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ ไม่เคยแต่งกิ่งเลยนะครับเดี๋ยวนี้จะแต่งกิ่งให้ดูนะครับเพราะเขาโตแล้ว อันนี้เป็นต้นที่ปลูกแซมไว้ล้อมนะครับเป็นต้นสาธิตเมื่อตอนนั้นนะครับว่า ลองใครที่ปลูกแล้วไม่โตลองไปดูคลิปนั้นนะครับคลิปนี้จะปลูกฝังไม่ได้ฝังแค่ก้นถุงนะครับอันนี้จะฝังเกือบมิดนะครับฝังประมาณสามในสี่ส่วนครับ
ค่ะ แบบกบดิน
ใช่แบบกบดินแต่ตอนเนี้ยขนาดเรากบดินไว้นะครับดินเขายังยุบไปเราจะต้องเอาดินมาเสริมขึ้นมาแค่นี้นะครับเพื่อให้ตรงเนี้ยเวลาฝนตกแล้วน้ำปุ๊บไหลออกนี่เลยต้นเขาก็จะไม่เป็น ไม่โอกาสเป็น เชื้อราไฟทอปธอร่าหรือโรคเน่าคอดินได้น้อยนะครับแต่อันเนี้ยที่มันไม่เป็นฝนตกเพราะว่า ตรงนี้โดนแดดส่องมีอากาศถ่ายเทดีนะครับหญ้าเนี้ยต้องตัดออกนะครับค่อยๆเอามีดตัดออกถ้าเราถอนเนี่ยรากทุเรียนจะขาดเลยเห็นไหมครับเพราะว่าหญ้าเนี้ยยาวเกินไปแล้วหญ้าแก่แล้วครับถ้าหญ้าอ่อนๆที่มันขึ้นใหม่เราถอนได้แต่หญ้าแบบนี้ไม่ควรถอนแล้วนะครับควรจะตัดหรือ
ค่ะ
พ่นยาฆ่าหญ้าที่เป็นสาร กลูโฟซิเนตได้นะครับเราก็หาอะไรปิดตรงนี้ไว้ก่อนไม่ให้ยามาโดนรากนะครับ เดี๋ยวต้นนี้เราแต่งกิ่งออกเลยนะครับเริ่มรกมากเนี่ยครับ ไม่เอาแล้วครับนี่ ตัดออกครับผม ครับแต่ต้นเนี้ยผมเอาไว้ล้อมขายผมไม่ได้เอาลูกนะครับผมจะไม่แต่งโกนนะครับเราแค่แต่งออกบางๆครับเพราะว่าการที่เราจะขายได้เนี่ยลูกค้าส่วนมากจะชอบที่ ใบเยอะๆกิ่งหนาๆแน่นๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีกิ่งครับเราจะแต่งออกแค่นี้นะครับเราเพื่อเพื่อที่เราจะเอาไว้ล้อมขาย ครับ ครับ ต้นขนาดนี้นะครับปลูกมาแค่หนึ่งปีนะครับเนี่ยหนึ่งปีหนึ่งเดือนกว่าๆถ้าล้อมขายนะครับ ต้นเนี้ยขายแค่ สองพันบาทสามพันบาท สี่พันบาทห้าพันบาทนะครับรับรองว่าแย่งกันเลยนะครับเนี่ย ครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งตรงนี้นะครับต้นนี้ก็จะงามเหมือนกันนะครับต้นนี้ เคยแต่งกิ่งไปแล้วนะครับหนึ่งรอบอันนี้เครือขึ้นพันครับสังเกตดูไม่ได้มาดูแลนะครับเครือขึ้นพันเต็มต้นเลยเพิ่งมาตัดหญ้าในรอบสามเดือนสี่เดือนอันนี้เป็นต้นเสริมรากนะครับต้นนี้จะปลูกเอาลูกนะครับ
เสริมราก
ครับดินตรงนี้ตอนแรกจะเป็นแอ่งต่ำนะครับเนี่ยครับ
ค่ะ
เราก็เอา ดินมากองถมนะครับ ครับ ต้นนี้เราก็แต่งกิ่งออกนะครับที่รกๆเนี่ยเราแต่งออกได้เลยอย่างนี้เราไม่เอาแล้ว ครับซ้อนกันมาก นี่ครับซ้อนกันเกินไป ครับแล้วก็แต่งออกประมาณนี้ให้โปร่งนิดนึง
แต่งให้โปร่งโล่งนะคะ ให้แดดส่องส่องถึง
ใช่ใช่ ใช่ครับต้นนี้จะมีสามรากช่วยค้ำกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งบางคนถามว่าปลูกไปแล้วครับ กิ่งมันชันครับเนี่ยมันเบียดกันกิ่งมันชันครับ ดูนะครับเนี่ยมันขึ้นตั้งกิ่งที่ขึ้นตั้งแบบเนี้ยการออกลูกจะไม่ค่อยดีนะครับ จะต้องนอนนิดๆอย่างนี้ครับ กิ่งนี้นะครับ เราจะตัดตรงนี้เลยครับ ครับ
ตัดทิ้งได้เลย
ใช่ตัดทิ้งได้เลย เพื่อให้ตัวนี้ขึ้นมาเป็นยอดนำเพื่อให้เขา ออกขนานกับพื้นนะครับ เราตัดออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ กิ่งไม่ให้ขึ้นไปชนกันครับ นี่ครับ กิ่งนี้นะครับ เราไม่ไม่เอาไว้ครับ นี่ครับ ตัดนี่ได้เลย ครับ ให้เขาออกมาข้างนอกนี้ครับ กิ่งเขาจะได้ไม่แข่งกันครับ นี่ครับ มียอดนำมีข้างบนนี่ครับเราตัดออกเลยครับ
ตัดได้เลยนะคะ
ครับ ตัดได้เลย
บางท่านอาจจะเสียดายเนาะ
ครับไม่ต้องเสียดายครับ
เพราะว่า กำลังแบบดูสวยเลยนะคะ
ใช่ ให้เขาแบะออกมาได้เลยครับ ตัดออกเป็นรอบชั้นๆ เป็นชุดๆได้เลยนะครับ นี่ครับ ตัดออกเลย ตัดเราก็ตัดประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครับ ครับ อันนี้ก็ปล่อยขึ้นไปปกติครับ เราจะให้เขาแบออกนะครับ นี้ก็ตัดได้นะครับ ตัดให้เขาแบออกไปเลย ครับ เดี๋ยวเรา อีกสามสี่เดือนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากเราตัดแล้วเขาจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ตัดออกเลยครับ สำหรับต้นที่ตั้งนะครับต้นนี้เขาไม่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 ค่อยแบครับ แต่ถ้าต้นเมื่อกี้เขาจะแบกว่าเห็นไหมต้นนั้นไม่ต้องตัดนะครับ
ตอนนั้นคือกิ่งโอเคแล้วนะคะ
ใช่กิ่งเขาโอเคครับ แต่ด้วยที่เราไม่ได้แต่งเพราะว่านั้นเราจะเอาไว้ล้อมนะครับ
ค่ะ
นี่ครับพอเราตัดกิ่งแบบนี้ต้นเขาจะแบเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นต้นไหนกิ่งที่เขาแบเป็นแบบนี้เราไม่ต้องตัดครับ เนี่ยกิ่งเขาแบออกมาอยู่แล้ว เราก็แต่งกิ่งเอาลูกแล้วก็ไว้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ถ้าอยากให้โตก็แต่งออกได้ครับ หรือไม่แต่งจะไปแต่งพร้อมดอกก็ได้ครับกิ่งในให้ให้เขาแก่ก่อนเราไปทำพร้อมช่วงมีดอก
ค่ะ
ครับ เราแต่งกิ่งเสร็จแล้ว เนี่ยครับลูกน้องไม่กล้าตัดครับ เราสั่งตัดแล้วเขาไม่กล้าตัดเขาเสียดาย เราจะต้อง เอาหาเชือกหาอะไรไปรัดไว้ตลอดอย่างเงี้ยไม่โอเค จะต้องตัดทิ้งเลยครับ กิ่งหนึ่งไม่ต้องเสียดายครับ เอาไว้แค่อันเดียวที่เราว่าสวยที่สุด
ถ้าเอาไว้มันจะเกิดแบบว่าทำให้ฉีกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเวลามันฉีกแล้วเนี่ยมันจะเสียทั้งสองกิ่งเลยเราจะไม่ได้เลย
ต้องให้มีแค่ยอดเดียว
ใช่ให้มีแค่ยอดเดียวครับ เพื่อลดการฉีกของเขาไปเลย เนี่ยครับต้นของเราที่แต่งกิ่งแล้วเนี่ยกิ่งนี้เราต้องเอาออกนะครับนี่ไม่ได้เอาออก เอาออกไปเลยนะครับไปไว้ไว้ข้างนอกครับ ถ้าไว้ข้างในเนี่ย เรากลัวเชื้อรามันเกิดนะครับคุณก็เอาเชื้อรา เอาเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับผสมน้ำรดครับทุกสิบวันหรือจะให้มากับระบบน้ำก็ได้ครับพ่นให้บริเวณนี้เบี่ยงน้ำให้หมดเลย เนี่ยครับของเรามันเป็นโคกอย่างเงี้ยครับรากทุเรียนมาอยู่ข้างบนครับ ครับตรงนี้ต้องเอาหญ้าออกให้หมดเลยนะครับ พอทุเรียนเราเนี่ยโตมากแล้วนะครับ ถ้าเราจะเอาหญ้าออกนะครับเราสามารถถอนได้นะครับสำหรับทุเรียนใหญ่ไม่ใช่ถอนไม่ได้
ค่ะ
รากขาดบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราก็ใช้เจ้ายากำจัดเชื้อรา เมทาแลคซิลผสมน้ำราดได้นะครับตรงบริเวณที่ รากขาดหรือว่ารดทั้งโคกก็ได้หรือว่าจะใช้เฉพาะไตรโคโดมาอย่างเดียวก็ได้นะครับ จะใช้เมทาแลคซิลไม่ได้นะครับผสมน้ำราดบริเวณนี้ให้หมดเลยทุกสิบวันนะครับต้นไม้ก็จะสมสมบูรณ์ดีนะครับไม่เป็นโรคโอกาสเกิดโรคน้อยครับเพราะมีเชื้อราดีควบคุมเชื้อราไม่ดีอยู่นะครับ อันนี้ก็ทำแต่งใบเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่งกิ่งแล้ว รอ ดอกรุ่นต่อไปก็ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาครับ
ตุลาพฤศจิกานะคะ
ครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์ก็ติดต่อมาได้ที่สวนพลอยสุวรรณพันไม้นะครับบ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าทับหนึ่งหมู่เจ็ดตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง อีกเบอร์ก็ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หกนะครับเบอร์ผมเองนะครับใครอยากได้ทุเรียนพันธุ์ทุเรียนไปปลูกแล้วสวยๆแบบนี้นะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับครับ
อยากเข้ามาเยี่ยมชมก็นัดล่วงหน้าได้เลยนะคะ
ได้ครับผมคำแนะนำเรามีให้ตั้งแต่ เริ่มปลูกไปจนถึงให้ผลผลิตเลยนะครับ
ค่ะ
เราดูแลตลอดได้นะครับส่งไลน์ถ่ายรูปทักมานะครับผม
ค่ะ ขอบคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ
ครับขอบคุณครับ
อีพี นี
สวัส้ ดีครับ
ค่ะ